สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วิเคราะห์บอลนะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสี่ ก็พบกันในทุกๆวันนะครับกับทีเด็ดมาร์กนะฮะ วันนี้นะครับมีฟุตบอลคู่ทีเด็ดอยู่ สี่ คู่นะครับที่น่าสนใจนะฮะคู่แรกเป็นทางด้านของโอซาซูน่าครับเจอกับเอลเซ่นะฮะ และคู่ที่สองครับเป็นดาร์บี้เคาน์ตี้ครับเจอกับควีนพาร์คเรนเจอร์นะฮะและคู่ที่สามครับเป็นเอสโตริลครับเจอกับซานตาคาร่าและคู่สุดท้ายครับคู่ที่สี่เป็นทางฝั่งของยูเนียนซานตาเฟ่ครับเจอกับแอตแลติโกทูคูแมน ก่อนอื่นนะครับเรามาดูผลจากเมื่อวานก่อนนะฮะ สำหรับคู่แรกนะครับแมนซิตี้กับเวสต์แฮมนะครับก็ตามคาดนะฮะกินเต็มนะครับส่วนคู่เบอร์ลี่กับสเปอร์นะครับคู่นี้ก็เลื่อนไปนะฮะเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับ และคู่เลสเตอร์กับวัตฟอร์ดนะครับตามคาดเช่นกันนะฮะกินเต็มครับคู่นี้ และคู่สุดท้ายครับโอ้โหคู่นี้ทางฝั่งเชลซีนะครับบุกหนักนะฮะแต่ว่าก็จบสกอร์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะก็พลาดไปเสมอนะฮะ คู่นี้ก็เลยเป็นเสียนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะสรุปผลจากเมื่อวานก็ยังเยี่ยมอยู่นะครับก็กินเต็มไปสองนะฮะเลื่อนหนึ่งแล้วก็เสียไปหนึ่งนะฮะก็รับทรัพย์กันไปนะครับ เรามาลุยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับคู่โอซาซูน่ากับเอลเซ่นะครับก็จะเตะในเวลาตีสามนะครับในตารางคะแนนนะครับทางฝั่งของโอซาซูน่าครับอยู่ในอันดับที่สิบนะครับเตะไปแล้วสิบสี่นัดนะฮะชนะไปห้าเสมอสี่แพ้ห้าครับมีอยู่สิบเก้าแต้มและทางฝั่งของเอลเช่ครับเล่นไปแล้วนะครับสิบสี่นัดนะฮะชนะไปสองเสมอห้าแพ้เจ็ดครับมีอยู่สิบเอ็ดแต้มแล้วก็อยู่ในอันดับที่สิบแปดนะครับโซนท้ายตารางเลยทีเดียวในการเจอกันของทั้งคู่นะครับก็เจอกันมาแล้วแปดครั้งนะฮะเป็นทางฝั่งของโอซาซูน่านะครับชนะไปสามครั้งแล้วก็เอลเช่เนี่ยเอาชนะได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เป็นสี่ครั้งที่เสมอกันและล่าสุดเลยนะครับก็เป็นทางฝั่งของโอซาซูน่าครับเปิดบ้านแล้วก็เอาชนะไปได้นะครับสองต่อศูนย์นะฮะในเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดซึ่งดูจากการเจอกันแล้วนะครับก็เป็นทางฝั่งของโอซาซูน่านะฮะที่ดูดีกว่าเรามาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับทางเจ้าบ้านนะฮะ ล่าสุดก็เพิ่งไปแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดมานะครับหนึ่งต่อศูนย์นะฮะนัดที่ไปเยือน ห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับในช่วงนี้ยังเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามครับผม ซึ่งก็จะดีอยู่นัดหนึ่งนะฮะที่บุกไปเยือนแล้วก็ยันเสมอทางฝั่งของเรอัลมาดริดได้ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนครับเอลเช่ล่าสุดเลยนะครับก็เปิดบ้านแพ้กับเรอัลเบติสมานะครับสามต่อศูนย์ ซึ่งห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ชนะเลยเหมือนกันนะฮะเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนะครับ ก็ดูค่อนข้างหนักกว่าทางฝั่งของโอซาซูน่านะฮะในวันนี้นะครับราคาเป็นที่โอซาซูน่าต่อที่ ศูนย์จุดห้า นะครับในราคานี้นะฮะทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับทำเงินไปแล้วสี่ครั้งนะครับเสียไปหนึ่งและทางฝั่งของเอลเช่ครับทำเงินไปสามนะฮะแล้วก็เสียไปสองครั้ง เรามาดูในส่วนของนักเตะของทั้งสองทีมนะครับ วันนี้มาในแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับ ซึ่งสามประสานในแดนหน้าก็จะเป็นรูเบนกาเซียนะฮะ แล้วก็คิดกาเซีย แล้วก็เป็นทางฝั่งของอาวิล่านะฮะ โดยแดนกลางครับจะเป็นบาสนักนะฮะ มอนกาโยล่าครับ และก็ซันจูโร และแผงหลังฮะเป็นทางฝั่งคู่เซนเตอร์นะครับ เดวิดกาเซียครับ ซึ่งวันนี้จะยืนคู่กับอูไนกาเซียนะฮะ ผู้รักษาประตูครับเป็นทางฝั่งของเซอร์กิโอเอเรล่าครับ มองดูแล้วก็เป็นตัวหลักส่วนใหญ่นะครับที่จะได้ลงสนามนะฮะ เรามาดูผู้เล่นทางฝั่งของเอลเซ่ครับ วันนี้ก็จะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ หน้าเป้านะฮะเป็นทางฝั่งของลูคัสโบเย กลางตัวรุกครับเป็นลูคัสเปเรสนะฮะฮาเวียปาสตอเล่ และก็ทางฝั่งของฟิเดลครับ และตัวรับในแดนกลางครับเป็นทางฝั่งของคูตินะฮะกับมัสคาเรล และคู่เซนเตอร์ครับเป็นทางฝั่งของบิกัสนะครับยืนคู่กับโลโคลงป้องกันในแผงเกมรับนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของฟรานซิสโกกาซิยานะครับ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของทางฝั่งเจ้าบ้านนะฮะที่โดนแบนอยู่นะครับก็เป็นทางฝั่งของลูคัสตอโลนะฮะโดยวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของซานจูโจเนี่ยลงแทน และผู้เล่นบาดเจ็บทางฝั่งของเอลเช่นะครับเป็นทางด้านของฟิเดลนะฮะซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมนะครับก็รอเช็คความฟิตอยู่นะครับว่าจะได้ลงหรือเปล่าสำหรับทัศนะเกมนี้นะครับก็มองว่าทางเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มในช่วงนี้นะครับพอๆกันกับทีมเยือนเลยนะฮะ แต่ดูจากสถิติแล้วนะครับในส่วนของทีมเยือนเอลเช่นะครับไม่สามารถเอาชนะทางฝั่งของโอซาซูน่าได้เลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา ฟอร์มการเล่นในบ้านของโอซาซูน่านะฮะก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะเยี่ยมนะฮะส่วนราคาบอลวันนี้นะครับเป็นที่ ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็มองไว้แล้วว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียว และขุมกำลังหรือว่านักเตะส่วนใหญ่ของโอซาซูน่านะครับก็ฟิตพร้อมในการลงสนาม เกมนี้จึงขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของโอซาซูน่านะฮะเพราะว่าน่าจะมีโอกาสในการทำเงินมากกว่านะครับก็เชียร์ไปทางฝั่งโอซาซูน่าครับผม มาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นคู่ของดาร์บี้เคาน์ตี้นะฮะเจอกับ Queen's Park Rangers ซึ่งก็เตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับทั้งสองทีมนี้นะฮะในตารางคะแนนทางฝั่งของดาร์บี้เนี่ยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับโอ้โหก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัดนะครับชนะไป สี่ เสมอ สิบ แล้วก็แพ้ไป ห้า มีอยู่ ยี่สิบสอง แต้มครับและทางฝั่งของ Queen's Park Rangers นะครับอยู่ในอันดับ หก นะครับแข่งไปแล้ว สิบเก้า นัดนะครับชนะไป เก้า เสมอ ห้า แพ้ ห้า นะฮะมีอยู่ สามสิบสอง แต้มนะครับเรามาดูการเจอกันของทั้งคู่นะครับล่าสุดเป็นทางฝั่งของดาร์บี้นะฮะที่บุกไปแล้วเอาชนะได้ หนึ่งต่อศูนย์ โดยรวม สิบ นัดที่ผ่านมาในการเจอกันนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับชนะไปได้ ห้า ครั้ง และทางฝั่งของควีนพาร์คเนี่ยชนะไปได้ สอง ครั้งนะฮะแล้วก็เสมอไป สาม ก็ดูแล้วเป็นทางฝั่งของดาร์บี้นะฮะที่จะดูดีกว่านะครับในการเจอกัน ทีนี้เรามาดูฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นะครับในช่วงนี้นะฮะล่าสุดดาร์บี้ก็บุกไปเสมอกับฟูแล่มได้นะครับ ศูนย์ต่อศูนย์ ซึ่งมองแล้ว ห้า นัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะไปแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเองนะฮะเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง โดยรวมแล้วก็ถือว่าพอใช้นะครับ มาที่ทางฝั่งของทีมเยือนครับ Queen's Park Rangers ล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ได้นะครับ และก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านชนะลูตันทาวน์ได้อีกเช่นกันนะครับ สองต่อศูนย์ มองแล้วนะครับ ห้า นัดที่ผ่านมาของควีนพาร์คนะครับ ยังไม่แพ้เลยนะครับ ชนะไป สาม ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอ สอง ครั้ง ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ฟอร์มในช่วงนี้ของควีนพาร์คเรามาดูในส่วนการเย่าเยือนของทั้งคู่กันหน่อยนะฮะ ทางดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในการเล่นในบ้าน ห้า ครั้งนะครับ ชนะไปได้สองนะฮะเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดก็เปิดบ้านชนะบอร์นมัธไปนะครับ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะฮะ ห้า นัดเนี่ยแพ้ไปแค่นัดเดียว และในฟอร์มการเล่นทีมเยือนของควีนพาร์คนะครับ ล่าสุดไปเสมอกับแบล็กพูลนะฮะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม นัดติดต่อเลยด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาแก้ตัวนะครับในการไปเยือนของคาร์ดิฟเนี่ยชนะไป หนึ่งศูนย์ ก็ ห้า นัดหลังสุดก็เป็นชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับ ก็ถือว่าแย่นะครับ แต่ก็พอจะกลับมาได้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับราคาบอลอยู่ที่ปปนะฮะ ซึ่งเป็นในฝั่งของควีนพาร์คนะครับที่ต่อทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ ในราคานี้นะครับทางฝั่งของดาร์บี้นะครับทำเงินไปสองนะฮะแล้วก็เสียไปสาม และทางฝั่งของควีนพาร์คนะครับทำเงินไปสามและเสียไปสองนะครับ เรามาดูในส่วนของนักเตะนะครับ วันนี้นะฮะดาร์บี้เคาน์ตี้มาในแผน สี่ สาม สาม นะครับ ภายใต้การนำทีมของกุนซือเวลูนี่นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะใช้ สามประสานในแดนหน้านะครับ เป็นทอมลอเรนนะฮะ แล้วก็เฟสตี้อีโบเซ่ และก็คาซิมริชาร์ดนะฮะ ส่วนในแดนกลางครับ เป็นในด้านของเจสันไนท์นะครับ แม็กเบิร์ดครับ แล้วก็แกมชินนี่ คู่เซนเตอร์จะเป็นฟิลจากิวก้านะครับ แล้วก็เคอร์ติสเดวี่ แล้วก็ผู้รักษาประตูนะฮะ เป็นทางด้านของรูนะฮะ และในฝั่งของ Queen Park Ranger ครับ วันนี้มาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ วันนี้ใช้เป็นหน้าเป้านะครับในส่วนของชาลีออสติน และตัวหน้าต่ำนะฮะเป็นทางด้านของแชร์นะครับกับวิลล็อกก็จะช่วยประสานในเกมรุกนะครับ ส่วนในแดนกลางครับจะเป็นทางด้านของอโดมานะฮะ แล้วก็วอลเลส สเตฟานโยฮันเซนครับ แล้วก็เป็นทางด้านของลุคเอมอส ในแผงหลังนะครับสามเซนเตอร์จะเป็นโรเบิร์ตดิกกี้ครับ แล้วก็จิมมี่ดัน แล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นยูอันบาเบตครับ ส่วนผู้รักษาประตูเป็นสเตนี่เดียงนะฮะ ในส่วนของผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ก็มีด้วยกัน สาม คนนะฮะทางฝั่งเจ้าบ้าน เป็นทางฝั่งของมิดฟิลด์นะครับลีบูแคนันนะฮะก็บาดเจ็บอยู่นะฮะไม่ลงไม่สามารถลงสนามได้ และทางฝั่งของแซมบัลล็อกครับกองหน้าตัวเก่งของทีมก็หมดสิทธิ์ลงนะฮะเป็นอีโบเช่เนี่ยที่ลงไปแทน และอีกคนเป็นคริสเตียนบิลิกครับ และที่ทางฝั่งของควีนพาร์คนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับก็จะเป็นลินดอนไดนะครับหน้าเป้าตัวเก่งของทีมเนี่ยวันนี้เป็นชาลีออสตินนะฮะที่ลงไปแทน และตัวเซนเตอร์อย่างจอร์ดี้เดไวส์นะครับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับอย่างแซมแมคคัลลัมนะครับก็จะเป็นลุคเอมอสเนี่ยที่ลงไปแทนนะครับ และคนสุดท้ายครับเป็นอังเดเกครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับก็มองว่าทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับฟอร์มในช่วงนี้นะครับจะดีกว่าทีมเยือนเล็กน้อยนะฮะซึ่งผลงานโดยรวมของทีมเยือนเนี่ยฮะผลงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยิ่งเป็นเกมที่ทางฝั่งควีนสปาร์คไปเยือนนะครับก็ค่อนข้างจะแย่เลยนะฮะ ราคาบอลวันนี้นะครับก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับในการที่จะเล่นรองฝั่งเจ้าบ้านนะซึ่งวันนี้นะครับนักเตะส่วนใหญ่ของทีมเจ้าบ้านนะฮะฟิตพร้อมในการลงสนามดีนะครับ ต่างกับทีมเยือนนะครับที่มีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้หลายคนนะฮะถึงสถิติที่เจอกันเนี่ยจะค่อนข้างที่จะดูสูสีนะครับแต่ถ้าเกมนี้เนี่ยถ้าจะเล่นให้มีโอกาสทำเงินนะครับก็ขอแนะนำให้ไปทางฝั่งของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านครับผม มาต่อกันที่คู่ที่สามนะครับคู่เอสโตริลเจอกับซันตาคาร่านะฮะในคู่นี้นะครับก็จะเตะกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีในส่วนของตารางคะแนนนะครับเอสโตริลนะครับอยู่ในอันดับสี่ของตารางนะฮะมีอยู่ยี่สิบแต้มนะครับแข่งไปแล้วนะครับสิบเอ็ดนัดชนะไปห้าเสมอห้าแพ้หนึ่งครับและทางฝั่งของทีมเยือนซันตาคาร่านะฮะแข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดครับชนะได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะฮะเสมอไปสามแล้วก็แพ้ไปเจ็ดมีอยู่หกแต้มครับน้อยมากๆอยู่ในอันดับที่สิบแปดนะครับในการเจอกันของทั้งคู่นะครับเป็นทางฝั่งของเอสโตริลเนี่ยที่เปิดบ้านแล้วเสมอไปนะฮะ ในเดือนที่สี่นะครับปีสองพันสิบสองนะฮะค่อนข้างนานเลยทีเดียวเมื่อดูโดยรวมสิบครั้งแล้วนะครับก็ทางเจ้าบ้านเนี่ยชนะไปได้แค่หนึ่งครั้งนะครับเสมอไปหกนะฮะและทางฝั่งของซันตาคาร่าเนี่ยเอาชนะไปได้สามครั้งซึ่งจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนซันตาคาร่านะครับที่ดูดีกว่านะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับก็ในปีสองพันสิบสองนู่นเลยนะฮะที่เจอกันล่าสุด เรามาดูฟอร์มการเล่นในช่วงนี้ของทั้งคู่นะฮะ ล่าสุดนะฮะทางฝั่งเอสโตริลนะครับก็เดือดจัดๆนะครับบุกไปถล่มทางด้านของเซอร์ป้านะครับห้าต่อศูนย์ซึ่งห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับชนะไปสามเสมอสองแพ้ศูนย์นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยี่ยมเลยนะครับและทางฝั่งของทีมเยือนซานตาคาร่าครับกลับกันเลยนะครับก็เพิ่งโดนถล่มมา หกศูนย์ นะฮะจากสปอร์ติ้งบาก้าและก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้นะฮะในบ้านนะครับ สามศูนย์ นะฮะโดนปอโต้ถล่มมานะครับซึ่งมองแล้วนะครับห้านัดหลังสุดนะฮะชนะได้แค่หนึ่งเสมอศูนย์นะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสี่ถือว่าแย่มากๆนะครับในช่วงนี้นะฮะ ฟอร์มการเล่นในบ้านของเอสโตริลนะครับห้านัดนะฮะชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่ากลางๆนะฮะ และก็ฟอร์มการเล่นในเกมเยือนนะครับของซันตาคาร่านะครับชนะไปหนึ่งนะฮะเสมอสองแพ้สองนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับราคาบอลเปิดมาที่ ศูนย์จุดห้า นะฮะเป็นทางฝั่งของเอสโตริลนะครับที่ต่ออยู่ในราคานี้นะครับทางเอสโตริลเนี่ยทำเงินไปได้แค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสียไปสี่ครั้ง และทางฝั่งของซันตาคาร่าครับทำเงินไปสี่นะฮะแล้วก็เสียไปหนึ่งเรามาดูในส่วนของนักเตะนะครับทางฝั่งเอสโตริลนะครับเจ้าบ้าน วันนี้ก็จะมาในแผนการเล่น สี่ สาม สาม นะครับก็เป็นสามประสานในแดนหน้านะฮะทางด้านของโกเมสนะครับแล้วก็ลุยส์แล้วก็ทางฝั่งของชิคินโยนะฮะในแดนกลางนะครับเป็นด้านของฟังโก้นะครับแล้วก็แกมบัวและอีกคนหนึ่งก็เป็นลอสเยอร์นะฮะคู่เซนเตอร์ครับจะเป็นทางด้านของแพทริกวิลเลียมนะฮะและอีกคนหนึ่งก็เป็นลูคัสอาฟิโก ส่วนผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านของนาเดียฟิเกล่านะฮะทางทีมเยือนครับซานตาคาร่าฮะ วันนี้มาใน สี่สามสาม เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นสามประสานนะฮะออร์ลาโนฮะเฟลิเป้ครับและก็เป็นทางด้านของริคาดินโย ส่วนในเกมรับครับก็จะเป็นลินคอนนะฮะคาวาโฮครับแล้วก็เป็นทางด้านของโมริตะครับผมแผงหลังนะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นบัวเต็งนะครับยืนคู่กับจัวอัลฟอนโซ และสุดท้ายนะครับทางด้านผู้รักษาประตูนะฮะเป็นทางด้านของเฟอร์นันเดสนะครับ ทางผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะทางฝั่งของเจ้าบ้านก็จะมีรายเดียวนะครับเป็นโรมาริโอบาโลนะครับซึ่งรอเช็คความฟิตอยู่เหมือนกันนะฮะในทางฝั่งทีมเยือนนะครับค่อนข้างที่จะเจ็บเยอะเลยก็เป็นปีแอร์ซันย่านะฮะแล้วก็ตัวเซนเตอร์หลักอย่างมิเกลวิลานูเอวาและอีกสามคนที่เหลือก็เป็นคอสตินยานะฮะโมเมดโบดินครับแล้วก็สุดท้ายเป็นมาโก้เปเรล่านะฮะก็ดูทรงแล้วค่อนข้างที่จะแย่นะครับสำหรับในเรื่องของตัวผู้เล่นในวันนี้นะครับสำหรับทัศนะเกมนี้นะครับมองว่าทางเจ้าบ้านนะฮะ ฟอร์มในการเล่นในช่วงนี้นะครับจะดีกว่าทีมเยือนเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งทีมเยือนเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่เลยและยิ่งผลงานที่เล่นในเกมเยือนนะครับก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับและก็ในส่วนของนักเตะนะฮะส่วนใหญ่ในทีมเจ้าบ้านเนี่ยฟิตพร้อมกันเกือบทุกคนนะครับต่างกับทีมเยือนนะฮะที่มีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บไปหลายคนเลยเกมนี้ก็เลยต้องบอกว่าถ้าเล่นทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะมีโอกาสทำเงินได้มากกว่านะฮะซึ่งราคาบอลวันนี้ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยต่อแค่ ศูนย์จุดห้า นะฮะและสถิติทุกอย่างนะครับก็ทำให้มีภาษีดีกว่าชัดเจน ดังนั้นเกมนี้นะครับก็ตัดสินใจได้เลยนะครับฟันธงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านนะฮะเอสโตริล แล้วมาต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นในคู่ของยูเนียนซานตาเฟ่นะครับเจอกับแอตเลติโกทูคูแมนในคู่นี้นะครับก็เตะในเวลาตีสามนะครับมาดูอันดับในตารางคะแนนนะครับทางยูเนียนซานตาเฟ่นะฮะอยู่ในอันดับสิบห้านะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดนะครับชนะไปแปดเสมอสี่แพ้สิบนะครับมีอยู่ยี่สิบแปดแต้มนะฮะและทางฝั่งทีมเยือนครับแอตเลติโกทูคูแมนครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดครับชนะห้าเสมอหกแพ้สิบเอ็ดมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับอยู่ในอันดับที่ยี่สิบสามในการเจอกันของทั้งคู่ครับล่าสุดก็เสมอกันไปนะฮะในบ้านของยูเนียนซานตาเฟ่และก่อนหน้านั้นนะฮะเป็นทูคูแมนครับที่เอาชนะไปได้ห้าต่อสามเลยทีเดียวนะฮะยิงกันโคตรเยอะ ซึ่งก็เป็นนัดที่ยูเนียนนะฮะแพ้คาบ้านก็มองโดยรวมแล้วนะครับสิบนัดหลังสุดนะฮะทางยูเนียนเนี่ยชนะไปสองนะครับและก็ทางทูคูแมนเนี่ยชนะไปห้า แล้วก็มีสามครั้งนะครับที่เสมอกันก็ถ้าดูในส่วนนี้นะครับจะเป็นทางฝั่งของทูคูแมนเนี่ยที่ดูดีกว่ามาดูฟอร์มช่วงนี้ของทั้งคู่นะครับทางยูเนียนซานตาเฟ่นะฮะห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปสองนะครับเสมอศูนย์แพ้สาม ก็ถือว่ายังพอใช้นะครับเพราะว่านัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเอาชนะได้นะครับหนึ่งต่อศูนย์และก่อนหน้านั้นนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะไปสามต่อหนึ่งนะฮะแต่จะมีแย่คือครั้งล่าสุดนะฮะที่โดนคาบ้านไปสามต่อสองเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนครับแอตเลติโกทูคูแมนห้านัดหลังสุดนะฮะไม่ชนะใครเลยนะฮะเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สี่ดูโดยรวมแล้วนี่ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับล่าสุดก็โดนถล่มคาบ้านนะครับสี่ต่อศูนย์นะฮะ ก็ไปโดนทางฝั่งของจัสติเซียนะฮะจัดหนักเลยนะฮะซึ่งดูแล้วนะครับในส่วนนี้ก็เป็นทางฝั่งของยูเนียนเนี่ยที่จะดูดีกว่าส่วนเกมในบ้านของยูเนียนซันตาเฟ่นะครับห้าครั้งหลังสุดนะฮะก็ชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สองถือว่ากลางๆนะฮะและทางฝั่งของทูคูแมนครับในเกมเยือนซึ่งอาการหนักเช่นกันนะครับเพราะว่าเอาชนะใครไม่ได้เลยนะครับแล้วก็แพ้ไปเกือบทั้งหมดนะฮะมีเสมออยู่หนึ่งนัดเท่านั้นเองราคาบอลวันนี้นะครับเปิดที่ยูเนียนซันตาเฟ่นะครับต่อที่ ศูนย์จุดห้า ในราคานี้นะครับทางฝั่งยูเนียนเนี่ยทำเงินไปหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เสียไปสี่และทางฝั่งของทูคูแมนนะครับทำเงินไปสี่ครั้งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เสียไปหนึ่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับในเรทราคานี้นะครับสำหรับทีมเยือน ทีนี้เรามาดูในส่วนของนักเตะนะครับทางเจ้าบ้านยูเนียนซันตาเฟ่นะครับวันนี้มาในแผนการเล่น สี่ สี่ สอง นะฮะ line up วันนี้ครับก็เล่นเป็นหน้าคู่นะฮะโดยจะเป็นทางด้านของเฟอร์นันโดมาเกสนะครับกับลูน่าไดอาเล่ และในแดนกลางครับเป็นกัสตงกอนซาเลสครับเอนโซโลแดนแล้วก็ฮวนนาโดนี่ฮะและสุดท้ายก็เป็นเควินเซนอนในเกมรับครับจะเป็นคู่เซนเตอร์นะฮะมีฮวนปอติโลนะครับและก็ฟังโก้แคเดลอนนะครับ และผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของเซบาสเตียนโมยาโน่นะครับก็ลงเฝ้าเสาในวันนี้นะฮะมาที่ทางฝั่งทีมเยือนครับทางด้านของแอตเลติโกทูคูแมนนะครับวันนี้ก็มาในแผน สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันนะครับสองประสานในแดนหน้าครับเป็นออสการ์เบนิเตสฮะ ยืนคู่กับออกุสโตลอติแล้วในแดนกลางครับจะเป็นแคเรล่าฮะแล้วก็อาคอสตาคริสเตียนเอเบสครับและก็เป็นด้านของชิโรลิยุสในแผงหลังครับคู่เซนเตอร์จะใช้มาเซโลออติสนะครับยืนคู่กับโยนาธานคาบาล และผู้รักษาประตูนะฮะเป็นทางด้านของคริสเตียนลูเคติฮะและผู้เล่นบาดเจ็บนะครับวันนี้ก็มีทีมละหนึ่งคนนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านจะเป็นเอมานูเอลบีเตสนะครับรอเช็คความฟิตอยู่นะฮะและทางฝั่งของทีมเยือนครับเป็นทางด้านของซานเตียโกเวอร์จินีครับรอเช็คความฟิตเช่นกันนะครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับก็มองว่าทีมเยือนเนี่ยผลงานค่อนข้างแย่มากๆเลยนะครับไม่ชนะใครมาแล้วนะครับหกนัดติดต่อกันฟอร์มการเล่นในบ้านนะฮะของทางเจ้าบ้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะฮะและราคาบอลในวันนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางเจ้าบ้านและตัวนักเตะหลักส่วนใหญ่นะครับของทั้งสองทีมเนี่ยฟิตพร้อมในการลงสนามเช่นเดียวกันเลยและดูจากสถิติภาพรวมนะฮะฟอร์มในทีมเยือนเนี่ยค่อนข้าง drop ลงอย่างชัดเจนเกมนี้ผมเลยจะขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งของยูเนียนซานตาเฟ่ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมีโอกาสในการทำเงินมากกว่านะครับก็ขอฟันธงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสี่คู่ในวันนี้นะฮะเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีคำแนะนำหรือว่าข้อคิดเห็นเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถพูดคุยกันที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ในส่วนที่ไฮไลท์กรอบสีเขียวก็เป็นฝั่งที่ผมเลือกเชียร์นะฮะก็สามารถติดตามการวิเคราะห์บอลจากทีเด็ดมาร์คได้ในทุกๆวันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทางทีเด็ดมาร์คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับผม